กรุณากดติดตามและสมัครสมาชิกช่อง Prime Tech หก ตั้งแต่ตอนนี้เพื่อไม่พลาดรีวิวเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่คัดสรรมาให้คุณโดยเฉพาะ วันนี้ช่อง Prime Tech หก ขอนำทุกคนมาพบกับการรีวิวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่แห่งปี สองพันยี่สิบหก อย่าง OPPO Reno เก้า Pro ห้า จี ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้งานยุคใหม่อย่างแท้จริง รุ่นนี้โดดเด่นตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกด้วยดีไซน์บางเฉียบ เรียบหรูทันสมัยตัวเครื่องมีความโค้งมนทำให้จับถนัดมือและให้ความรู้สึกพรีเมียม เหมาะทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการใช้งานเชิงไลฟ์สไตล์ หน้าจอ AMOLED ขนาดใหญ่ให้ความละเอียดคมชัดสีสันสดใส และรองรับ refresh rate สูงทำให้การเลื่อนหน้าจอการดูวิดีโอและการเล่นเกมมีความลื่นไหลอย่างเห็นได้ชัด ด้านประสิทธิภาพ OPPO Reno เก้า Pro ห้า จี มาพร้อมชิปเซ็ตรุ่นใหม่ที่มีพลังการประมวลผลสูง รองรับการทำงานหลายแอปพร้อมกันได้อย่างไม่มีสะดุด ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมกราฟิกหนัก การตัดต่อวิดีโอหรือการใช้งานโซเชียลมีเดียต่อเนื่องเป็นเวลานาน หน่วยความจำแรมและพื้นที่จัดเก็บข้อมูลให้มาอย่างจุใจ ช่วยให้การเปิดแอปและการบันทึกไฟล์ต่างๆทำได้อย่างรวดเร็วและสะดวกระบบกล้องถือเป็นอีกหนึ่งจุดขายสำคัญ กล้องหลังความละเอียดสูงมาพร้อมเทคโนโลยี เอ ไอ ที่ช่วยปรับภาพอัตโนมัติให้ภาพถ่ายมีสีสันสวยคมชัดและสมจริงทั้งในสภาพแสงกลางวันและกลางคืน โหมดถ่ายภาพหลากหลายช่วยให้ผู้ใช้สร้างสรรค์ภาพถ่ายได้อย่างมืออาชีพ ส่วนกล้องหน้าถูกออกแบบมาเพื่อสายเซลฟี่โดยเฉพาะ ให้รายละเอียดชัดสีผิวเป็นธรรมชาติเหมาะทั้งการถ่ายภาพและวิดีโอคอล แบตเตอรี่ความจุสูงสามารถใช้งานได้ตลอดทั้งวันโดยไม่ต้องกังวล พร้อมระบบชาร์จเร็วที่ช่วยประหยัดเวลา เหมาะกับคนที่มีชีวิตเร่งรีบระบบปฏิบัติการเวอร์ชั่นใหม่ให้ประสบการณ์ใช้งานที่ลื่นไหล เสถียรและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นสามารถปรับแต่งอินเทอร์เฟซได้ตามความต้องการ รองรับการเชื่อมต่อ ห้า จี เต็มรูปแบบทำให้การดาวน์โหลดไฟล์การสตรีมมิ่งและการเล่นเกมออนไลน์รวดเร็วทันใจ OPPO Reno เก้า Pro ห้า จี จึงเป็นสมาร์ทโฟนที่รวมเอาดีไซน์ ประสิทธิภาพกล้องและเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ในเครื่องเดียว เหมาะสำหรับผู้ที่มองหามือถือระดับพรีเมียมสำหรับปี สองพันยี่สิบหก ช่อง Prime Tech หก ยังคงมุ่งมั่นนำเสนอรีวิวที่เข้าใจง่าย ตรงไปตรงมาและอัปเดตข้อมูลใหม่อยู่เสมอเพื่อช่วยให้ผู้ชมตัดสินใจได้อย่างมั่นใจ หากคุณชอบคอนเทนต์แนวนี้อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิกช่อง Prime Tech หก อีกครั้งเพื่อรับชมรีวิวใหม่ๆก่อนใครทุกสัปดาห์